สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับเราทั้งสองคนนะแบบเบียร์และพี่คมสันเป็นประจำ
สวัสดีค่ะ กับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่า
ของคนเก่งระดับสุดยอดทั่วเมืองไทย
ที่เรารวบรวมไว้ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งเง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 งเป็นยังไงบ้างครับคุณปอบเปียะกาเวลาเสาเรือนครับไม่ได้พบไม่ได้เจอกันเจ็ดวันสบายดีไหมครับ How are you
ก็สบายดีมากค่ะคุณคมสันนันทจิตขาแต่ว่าเผลอแป๊บเดียวนะคะนี่ปลายเดือนเมษายนแล้ว
อ๋อครับ เฮ้ย
ไม่กี่วันนี้นะคะจะเข้าเดือนพฤษภาคมแล้วว่า
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะแป๊บเดียวก็ครึ่งปีแล้วนะแต่ไม่ว่าจะวันไหนเดือนไหนหรือว่าปีไหนนะครับรายการกระบี่มือหนึ่งของเราก็ยังพรั่งพร้อมไปด้วยความหฤหรรษ์บันเทิงสาระที่เต็มอิ่มและความเก่งกาจสามารถของผู้คนระดับสุดยอดมานำเสนอที่นี่ทุกสัปดาห์ครับ
แต่ว่าคุณภาพนะคะกับความเจ๋งเนี่ยยังเหมือนเดิมในโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งของเราเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
ส่วนคืนวันนี้นั้นจะมีใครมาโชว์เก่งโชว์เจ๋งโชว์เหนือกันบ้างไปชมตัวอย่างกันเลย
เตรียมพบกับความงดงามสไตล์ freehand พร้อมการเปิดตัวครั้งแรกของนักซ่อมศาลพระภูมิ ฮะ ซ่อมศาลพระภูมิ ช่างแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย เพลิดเพลินกับเสน่ห์ของโมเดลบ้านโบราณ
โอ้ยบอกได้อีกแล้วว่าคืนนี้สุดยอดครับถ้าคุณผู้ชมชมรายการคืนนี้ชอบเรื่องไหนส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้ครับทุกความคิดเห็นของคุณมีประโยชน์ต่อรายการเรานะจ๊ะจุ๊บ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 
ส่งข้อความมาที่เบอร์ สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง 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 ข้อความละหกบาทค่ะส่วนตอนนี้ได้เวลาของคลิปชวนอึ้งแล้
คลิปชวนอึ้งของเราคืนนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ
ว
B-boy Style ครับแม่พอพูดปุ๊บแล้วมันเข้ากับเสื้อผ้าหน้าผมเลยนะปีนะ
อ่า ถูกต้องค่ะน้องคนนี้นะคะวัยเพียงแค่ สิบสาม สิบสี่ ขวบเองค่ะแต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยเกินบรรยายค่ะ
ใช้ลีลาในการเล่นรูบิกอย่างไรจนได้ชื่อว่าเป็นซุปเปอร์คิดแห่งวงการ B-boy เนี่ยอันนี้ต้องไปชมคลิปกันครับสุดยอดฮะ
ไปเลยค่ะ
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
นี่ ลิวจัสตี้ครับนี่ดูนะฮะ
วิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์ก่อน
นี่โชว์ให้ดูว่ารูบิกทั้งหกหน้าเนี่ยนะครับไม่ได้เรียงไว้อ่าแล้วดูนะคุณผู้ชมครับเขาจะมาพร้อมกับการเต้นบีบอยนะฮะนั่นคือการเต้นใช้คอหมุนเนี่ยนะแต่ในมือเขาลองดูจอเล็กๆด้านข้างขวานั่นนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่ามีกล้องตัวหนึ่งจับอยู่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะในขณะที่หมุนไปเขาก็แก้รูบิกไปด้วยครับเปียะ
โอ้โห คือนอกจากที่ต้องทรงตัวหมุนตัวแล้วเนี่ยนะคะ ยังต้องใช้สมองวิเคราะห์อีก
อืม ไปเสร็จแล้วเฮ้ย
อ้าวไวมาก
เฮ้ยเร็วมากอะ
ประมาณแค่ สิบห้า วินาทีเองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับรูบิก
โอ้โหเก่งขนาดนี้ต้องขอยกนิ้วให้ทั้งสองนิ้วให้กับหนุ่มน้อยอเมริกันบีบอยคนนี้เลยนะครับลิวจัสตี้ครับแต่พอเห็นแบบนี้เนอะแล้วก็อยากเห็นคนไทยที่ทำได้แบบนี้บ้างอะเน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 อะเปียเนอะอยากเห็นเนอะอยากเห็นเนอะไม่รู้มีไหมอะ
อืม จะไปยากอะไรคุณพี่ ก็ประกาศตามหาไปเลยอ่าถ้าเกิดมีใครนะคะ
อืม
พบคนเก่งคนเจ๋งเนี่ยนะคะ โปรดเลยค่ะ อย่าเก็บไว้ชื่นชมคนเดียวนะคะ แนะนำมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
หรือว่าทางแฟนเพจของเราครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ดครับถ้าเรื่องที่ใครแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัส love love มูลค่าสามพันบา
สามพันบา
ท
ท
เตรียมพบกับความงดงามสไตล์ freehand กระบี่มือหนึ่ง